ชาวลัคนาราศีตุลในไตรมาสแรกตั้งแต่มีนาคม เอ่อ ตั้งแต่มกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะ คุณจะได้รับพลังงานจากดาวต่างๆเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารที่เป็นมหาอุด ทำให้คุณกล้าแข็งขยัน หรือว่าเงินทองของคุณค่อนข้างมั่นคงในปีนี้ หรือว่าดาวราหูเข้ามาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ ให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ประสบความสำเร็จกับอะไรบางอย่าง เพราะว่าเจ้าเรือนปุตตะแบบพระราหูนั้นหลุดพ้นจากเรือนมรณะแล้วนะคะ ส่วนพฤหัสบดีนั้นคุ้มครองดวงชะตาของคุณเต็มที่ ทั้งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บทั้งปัญหาสารพัดจะเริ่มคลี่คลาย ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินจะดีขึ้นนะคะ พฤหัสบดีดวงเดียวเนี่ยกางร่มนิรภัยใหญ่ๆ คุ้มครองคุณจากดาวร้ายๆ และส่งคุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวไปพร้อมกันกับแอดมิน เพราะว่าเราเป็นชาวตุลด้วยกัน ไปฟังในคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำไตรมาสแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ลัคนาราศีตุล ราศีตุลก็คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ส่วนลัคนาตุลนั้นก็คือผู้ที่ผูกดวงด้วยเวลาเกิดแล้วได้เป็นลัคนา ถ้าเคยผูกดวงแล้วก็เอาตามที่นักพยากรณ์ผูกดวงให้เลยค่ะแต่ถ้ายังไม่เคยแต่ว่าคุณรู้เวลาที่แม่นยำก็เสิร์ชคำว่าผูกดวงหาลัคนาในเว็บเลย แล้วก็เข้าไปกรอกวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดนะคะ เว็บก็จะจัดแจงให้ว่าคุณลัคนาอะไร แต่ถ้าคุณจำเวลาไม่แม่นยำรู้แค่ว่า เจ็ดโมงกว่า แปดโมงกว่า รู้คร่าวๆก็ลองไปเทียบในตารางที่แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องนะคะ แล้วในใต้ชื่อช่องนั้นน่ะมันยังมีเรื่องของการหาทักษะจรว่าในแต่ละปีปีเนี้ยกาลีจรของคุณคืออะไรสีจรของคุณอะไร คุณจะได้ทราบว่าเวลาที่แอดมินบอกว่าดาวใดนำโชคเนี่ย แต่ถ้าเกิดมันเป็นสีจร คุณจะโอ้โหดี double แต่ถ้ามันเป็นกาลีจร คุณจะมีอุปสรรคในดาวนั้นๆนะคะ จะได้ไม่มาคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ได้เหมือนของคนอื่นเขาแอดมินบอกมาแล้วมันยังไม่ได้นะคะ ต้องเข้าไปศึกษาด้วยตัวเองตรงนี้นะคะ จะได้ทราบดาวของตัวเอง แอดมินพูดเร็วไปช้าไปเข้าไปที่การตั้งค่าตรงรูปฟันเฟือง กดช้ากดเร็ว ฟังได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ลัคนาราศีตุลในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมเนี่ย ดาวพุธเจ้าเรือนสุภะ และก็เจ้าเรือนวินาศของคุณเนี่ย ย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ ตามไปด้วยดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ก็แน่นอนว่านะคะ เรื่องของการเงิน เรื่องของ ผู้ใหญ่เจ้านายตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องของตัวเองเนี่ย มันจะยุ่งตุงหนังอยู่กับเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ เรื่องของงานเอกสาร เรื่องของอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ในภพนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อทั้งสามดาวเนี่ยอยู่ในภพนี้ กลุ่มร่วมกัน แล้วดาวศุกร์ยังได้เป็นมหาจักรไปฉุดรั้งดาวพระอังคารและดาวพระพุธขึ้นมา หุ้นส่วนคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยช่วยประคับประคองในเรื่องการงานของคุณตอนนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนหุ้นส่วนคนรัก และก็เป็นดาวการเงินด้วย เพราะฉะนั้นเงินในเดือนนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร มันจะเกี่ยวข้องกับการพูดการเขียนการเจรจา มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานออนไลน์งานมรณะทั้งหลาย งานที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ งานที่สัมพันธ์กับการพูดออนไลน์ เขียนออนไลน์ สื่อสารออนไลน์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นออนไลน์ หรือว่าการต่างประเทศ เวชภัณฑ์ยารักษาโรค คุณหมอคุณพยาบาลเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทีนี้ต้องเตือนนิดหนึ่ง ก่อนที่ดาวศุกร์จะเข้ามาเป็นมหาจักรในวันที่ สิบหก เนี่ย ดาวพุธมันจะเป็นประ ทีนี้แอดมินบอกแง่ดีก่อน ถ้าสมมุติว่าดาวพุธไม่เป็นประ เวลาที่เข้าสู่ภพเรือนของดาวพฤหัสบดีเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้พูดจาดีมีศีลธรรมจรรยา แต่พอมันเป็นปะปะมันแปลว่ามุมตรงข้ามนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้การฉลาดรอบรู้เนี่ยมันอาจจะเอาไปใช้ในเรื่องไม่ดี หรือว่าพูดจาออกไปแล้วลืมตัวที่จะไปพูดเหยียดคนอื่นบูลลี่คนอื่นหรือไปทำให้คนอื่นไม่สบายใจ เกิดขึ้นได้และที่สำคัญมันจะมันมันจะพูดออกมาแล้วเกิดแง่ลบกับตัวเอง มันไม่เป็นผลดีกับตัวเอง และส่งผลร้ายในระยะยาวที่เราจะต้องไปแก้ไขเรื่องราวที่ออกจากปากเราก่อนวันที่ สิบหก เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเตือนไว้นิดหนึ่ง ในเดือนมกราคมนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล แอดมินมองเห็นโชคลาภปึกแผ่นมากๆจากหลักทรัพย์ที่ดินทรัพย์สิน คือบางคนอาจจะอยากขายบ้านขายรถขายที่มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเคยมาถามแอดมิน หรืออยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่คือทำอะไรเกี่ยวกับบ้านอะมาสักพักหนึ่ง ช่วงระยะเวลาเนี้ยนะคะ ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่เรือนพันธุ ดาวอาทิตย์เป็นโชคลาภและความสำเร็จ มันมีโอกาสที่คุณจะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับบ้าน แล้วประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วทีนี้มันมี มันมี มันมีดาวพระเสาร์นะคะ พระอาทิตย์กับพระเสาร์เนี่ย เวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ะ เขาจะรวดเร็วรุนแรงร้อนร้อนแรงอะนะคะ เพราะเขาเป็นคู่ธาตุไฟไง เขาจะผลักดันส่งพลังถึงกัน ส่งพลังให้คุณ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอะค่ะ ก็แน่นอนว่า ต่อให้ไม่มีดาวใดเลย อยู่ในภพเรือนนี้ แล้วมีแค่ดาวพระเสาร์ ในอีกหนึ่งปีนี้ ถ้าพระเสาร์ของคุณไม่เป็นกาลีจร ชาวลัคนาราศีตุล คุณจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับบ้านสำเร็จแน่นอน จะซื้อบ้านจะขายบ้าน คุณจะต้องทำสำเร็จนะคะ เพราะว่าพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อย มันอาจจะลำบากหน่อย มันอาจจะเครียดหน่อย เพราะอะไร เพราะพระเสาร์เป็นเจ้าแห่งความชักช้ายืดยาดและเครียดอยู่แล้วอะค่ะ เขาจะเป็นเหมือนดาวแก่ๆ ค่อยๆเดินก็ แอดมินถึงบอกไงว่าเวลาใครที่มีพระเสาร์จะส่งผลเนี่ย มีดาวเสาร์อยู่ในเรือนตัวเองอยู่ในเรือนสุภะหรือว่ามีแม้แต่ลัคนาราศีมังกรที่มีพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนตัวเองในแอดมินบอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จเมื่ออายุห้าสิบบวกเพราะพระเสาร์เนี่ยกว่าจะให้คุณ กว่าจะอะไรนานมากค่ะเหมือนแบบยืดยาดกว่าจะได้เลยไม่ได้เหมือนพระอังคารที่จะรวดเร็วรุนแรงฉับพลันอะไรแบบนั้นคนละสไตล์กันเลย เพราะฉะนั้นแอดมินยังมองว่ามันยังมีโอกาสอีกหนึ่งปีไฟนะคะสู้นะคะคุณมีโอกาสได้เพราะว่าพระเสาร์ของคุณนั้นอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงให้ผลดีสุดๆไปเลยในรอบสามสิบปีนะคะในเดือนมกราคมนี้ แอดมินถึงบอกว่า เรื่องบ้านรถที่ดินทรัพย์สินนอกจากจะซื้อมาหรือขายไปคุณยังมีโอกาสได้โชคจากมันด้วยนะลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากมันด้วยหรือมีโอกาสได้รับมรดกพกห่อจากญาติพ่อแม่พี่น้องที่เป็นตกทอดมานะคะที่มันแบบเยอะมากๆด้วยนะไม่ใช่ว่าได้เล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์กันบ้าง ในเดือนกุมภาพันธ์มันมีเรื่องพลิกผันล่ะค่ะเพราะว่านะคะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการโยกย้ายที่อยู่อาศัยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรในแบบที่กระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะหรือว่าต้องไปไหนๆแบบฉับพลันไม่ทันคาดคิดไม่ได้ทันเตรียมตัวนะคะไม่ได้ทันเตรียมตัวแหมแอดมินก็รอเรือเยอะไปนิดนึงเดือนนี้ ยังเป็นเดือนที่กระแสการเงินของชาวลัคนาราศีตุล โดดเด่น อีกด้วยนะคะเพราะว่าดาวการเงินของคุณได้ตำแหน่งมหาอุดและดาวนี้ก็เป็นดาวเดียวกับดาว หุ้นส่วนคนรักคู่ครองเป็นมหาอุดก็คือสูงสุดละมันสูงสุดในเรื่องของเงินทองมันสูงสุดในเรื่องของคู่ครองคนรักมีโอกาสที่จะแต่งงานแต่งการสร้างหลักปักฐานมั่นคงไปได้ในเดือนนี้เช่นเดียวกัน และดาวพระอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ตรงนี้ต้องตั้งใจฟังนิดนึงอย่าเพิ่งเครียดนะคะพระอาทิตย์เป็นดาวโชคลาภแห่งความสำเร็จพระอาทิตย์อยู่ในเรือนปุตตะแต่ว่าพระอาทิตย์ เป็นประมีพลังน้อย ส่งเรื่องด้อยออกมาเยอะมันจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ย เกิดความรู้สึกผิดหวังหรือไม่ประสบความสำเร็จกับเรื่องราวต่างๆของตัวเองบางเรื่องอาจจะเป็นงานที่ตัวเองทำหรือไปสมัครงานอะไรสักอย่างแล้วอยากได้อันนี้มากแต่มันไม่ได้หรือว่ารอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเขารับปากแล้วมันไม่ได้ทำดีแล้วมันไม่ได้มีคนตัดหน้ามีคนขวางทางมีคนอิจฉาริษยามีคนใส่ร้ายนะคะ มันแปลกมากตรงที่ในเดือนนี้ชาวตุลค่อนข้างชิลในเรื่องที่คุณผิดหวังอาจจะเพราะว่าพฤหัสบดีกับดาวเจ้าเรือนปุตตะนั้นเมื่อเขาอยู่ด้วยกันมันทำให้ชาวตุลเหมือนกับคุณตกผลึกความคิดคุณปรับตัวและคุณเข้าใจในวิถีชีวิตบางอย่างและคุณกำลังคิดบางอย่างแบบว่าจะจบสิ้นมันลงแล้วเริ่มใหม่หรือเปล่า ถึงอย่างนั้นนะคะ ในเรือนแห่งความมั่นคงหรือในเรือนพันธุของคุณเนี่ย มันก็ยังมีกระแสการเงินที่ดีอยู่อะ ดีจนแอดมินงงเหมือนกันอะ เราจะต้องได้พบเจอเดือนนั้นพร้อมกันในรายละเอียดอยู่แล้วค่ะ คนรักหุ้นส่วนคู่ครองเนี่ยมองเห็นเลยว่าเขาพร้อมจะหนุนหลังคุณ โดยเฉพาะเรื่องของการเริ่มวางโครงการทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะทำร่วมกับคนอายุน้อย หรือว่าทำร่วมกับบุตรหลานบริวาร เจ้าชะตามองเห็นช่องทางจะทำงานเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการต่างประเทศ งานที่เกี่ยวพันกับงานออนไลน์ อาจจะเป็นนักขายนักเขียนนักพูดนักอ่านนิยายออนไลน์อะไรก็ได้นะคะ งานต่างประเทศงานเกี่ยวกับโรงพยาบาล งานบูรณะ งาน ดี ไอ วาย งานรีโนเวท ก็ยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้น งานอะไรก็ตามอ่ะที่มันแบบรวมอยู่ในงานมรณะอ่ะมันได้หมดแม้กระทั่งงานเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ แอดมินบอกเลยว่าชาวตุลย์เรียนโหราศาสตร์ได้ ถึงแม้ว่าในพื้นดวงคุณจะไม่มีดาวเกตเล็งดวงชะตาไม่มีพฤหัสกุมลักษณ์หรือว่าไม่มีดาวมฤตยูนะคะ ส่งกระแสถึงลัคนา คุณเรียนได้ในระยะนี้ ถ้ารู้สึกว่าพยากรณ์บางอย่างที่มันลึกๆลงไปอ่ะ กลัวมันจะไม่สำเร็จเรียนพวกไพ่ก็ได้นะคะ ทำนายไพ่แล้วเอามาทำออนไลน์ก็ได้ คุณไม่ต้องไปกังวลว่าจะไปเจอช่องใหญ่ช่องเล็กช่องอะไร ทำในสิ่งที่คุณทำได้ดีแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นนักพูดนักขายนักเขียนออนไลน์ได้หมดนะคะ งานต่างประเทศเกี่ยวกับโรงพยาบาล เกี่ยวกับยาได้หมด การติดต่อสื่อสารทั้งหลาย แอดมินบอกเลยว่านำโชคลาภมาให้คุณ อย่าท้อนะคะคุณจะไม่ผิดหวังเหมือนกับที่ผ่านๆมาที่พระราหูอยู่ในเรือนมรณะแน่นอน แล้วยิ่งคุณ คุณ อ่า คุณชาวตุลทั้งหลายที่กำลังเริ่มมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ๆออกมา หรือคิดค้นที่จะทำอะไรบางอย่างขึ้นมา มันมีเกณฑ์ดี มันมีเกณฑ์ดี มันมีเกณฑ์ความสำเร็จนะคะ ดาวอังคารน่ะมันเป็นมหาอุดซึ่งค่อนข้างยิ่งใหญ่ มันปรากฏชัดเจนว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยค่ะ ชาวตุลคุณจะได้ทำอะไรบางอย่างที่มันได้เงินค่อนข้างมาก อาจจะลงทุนลงหุ้นหรือว่าบางคนอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยสามีภรรยาเอามาให้ก้อนใหญ่มาก แล้วก็ได้เงินเยอะอะ เงินมันดูเข้มแข็ง เงินมันดูมั่นคง เงินมันดูแบบว่า เออ ได้มาแบบงงๆเหมือนกัน อยู่ดีๆก็เข้ามาพบเรือนนี้ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอย่างเงี้ยนะคะก็ในกุมภาพันธ์เนี้ยเรื่องการซื้อขายที่ดินทรัพย์สินก็ยังมีวี่แววว่าจะสำเร็จอีก บางคนทำสำเร็จแล้วบางคนรอ เพราะว่าองศาของดาวยังไม่ถึง และตัวคุณเองก็ได้รับพลังที่ดีจากพระอาทิตย์ด้วย ถึงแม้จะเป็นพลังงานที่เป็นประก็ตาม แต่ทั้งหลายที่ทั้งปวงเนี่ยนะ แอดมินบอกเลยว่า ไม่ต้องระมัดระวังอะไรมากกว่าระวังตัวเองเลย เพราะว่าตัวคุณน่ะคือดาวพระศุกร์ถูกไหมคะ และดาวพระศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนตัวคุณแล้วเขายังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยไง เพราะฉะนั้นดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกับภพเรือนพันธุ แอดมินก็เลยมองว่าพอขายที่ได้หรือว่าได้รับมรดกมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนกับญาติพี่น้อง หรือว่าทำกิจการอะไรแล้วญาติพี่น้องอิจฉาริษยามาขัดขวางไปซะงั้น คนที่เคยคุยดีก็กลับกลายมาเป็นอุปสรรคไปได้นะคะ ก็ใช้การเจรจานะคะพฤหัสคือการเจรจา เจรจาอย่างผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกัน ให้เหตุให้ผลแล้วคุณจะผ่านไปได้ มีโอกาสอีกว่าคุณจะซ่อมแซม คือจะพัวพันอยู่กับเรื่องบ้านนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำบ้านต่อเติม ซื้อขายอะไรทำนองนี้ หรือเข้าไปเกี่ยวกับงานจัดสรรที่ดินจัดสรรอาคารอะไรไปนู่นเลย คือได้ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องนั้น ไปก่อตั้งบริษัทบริษัท เหมือนที่มาคอมเมนต์แอดมินว่าเนี่ยตกบันไดพลอยโจรตามดาวฟังแอดมินไปเรื่อยตอนนี้ไปจดทะเบียนบริษัท ทำหมู่บ้านจัดสรรไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าดาวพื้นดวงของคุณกับดาวจรนะมันส่งผลถึงกัน องศามันใกล้เคียงกัน บางคนทับกันสนิทนะวาง ยังไงมันก็เหมือนกับที่ดาวจรที่แอดมินทายไปนะคะ ความรักในเดือนกุมภาพันธ์ คนมีคู่ระมัดระวังความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในชีวิตบางอย่างแต่มองว่าสุดท้ายคุณจะปรับความเข้าใจกันได้ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนของคนรักของคุณนั้นเป็นมหาอุด สูงส่งยิ่งใหญ่และมีความเข้าใจในเรือนพันธุ ในเข้าใจในครอบครัวของคุณนะคะ ก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือระมัดระวังครอบครัวคุณนั่นแหละไปละลานนะคะ คนรักคู่ครองของคุณ มันคือไม่ครอบครัวใครก็ครอบครัวหนึ่งนั่นแหละ คุณอยู่ตรงกลาง คุณก็ต้องเป็นคนประสานงานเนาะ คุณก็ต้องเป็นคนประสานงานนะ ไม่ใช่ประสานงาในเดือนมีนาคมชาวตุลหลายคนเนี่ยมันต่อเนื่องมาจากเดือนกุมภาที่แอดมินบอกว่าคุณมีเรื่องของการพลิกผันผิดหวังไม่เข้าใจในบางสิ่งบางอย่างทำแล้วมันทำไมไม่ได้ ครั้งนี้คุณตกผลึกความคิดคุณจะจบกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ มันมีเรื่องของการจบสิ้นสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่บางสิ่งบางอย่าง คุณมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรร่วมกับครอบครัวคนรักหรือว่าหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานเป็นไปได้ แต่ว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่คุณไว้ใจนะ ในกรณีที่ไม่มีคนรักทำร่วมด้วย การลงทุนหรือการทำอะไรบางอย่างเนี่ย แอดมองว่ามันเกิดจากการที่คุณไปพูดไปคุยไปเสิร์ชไปค้นคว้าไปติดต่อไปประสานงาน คือคุณไปศึกษามาแล้วอะตั้งแต่ต้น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 แล้วคุณคิดว่าคุณจะทำตรงเนี้ย แอดบอกเลยว่าถ้าคุณศึกษามาแล้วอะแนวทางและเกณฑ์ในราศีจักรของคุณน่ะมันมองเห็นเลยว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าดาวราหูมันย้ายออกจากเรือนมรณะแล้ว ราหูก็คือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ การทำโครงการอะไรใหม่ๆ การเสี่ยงใหม่อีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เกณฑ์แห่งความสำเร็จเนี่ยมันบอกเลยว่ามันไม่ได้ตกมรณะอย่างตอนแรกแล้วไง แต่มันไปตกภพเรือนปัตตนิ มันไปตกว่ามันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มันจะมีคนเข้ามาร่วมหุ้น มันจะมีคนที่ทำและกุมมือไปด้วยกันนะคะ ดวงชะตาราศีจักรของคนตุลเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะพบช่องทางทำมาหากิน มีธุรกิจของตัวเอง อาจจะทำอยู่ที่บ้าน อาจจะทำกับคนที่บ้าน อาจจะทำกับคนรัก อาจจะมีช่องทางหารายได้ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่มีครอบครัวหรือว่าคนรักหรือว่าเพื่อนร่วมงาน เป็นกำลังใจหรือว่าเป็นหุ้นส่วน ซึ่งงานนี้นะคะ แอดมินยังคงย้ำอีกว่าพูดให้เยอะกว่าเดิมนะ ชาวตุล ติดต่อสื่อสารให้มากกว่าเดิม แอดเชื่อว่าชาวตุลหลายคนเป็นพวกสันโดษ บางทีก็ไม่ชอบพูดเลย หรือบางทีก็พูดเก่ง เพราะฉะนั้นในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ เปิดศักราชใหม่ของคุณเนี่ย คุณต้องพูดมากกว่าเดิม สื่อสารมากกว่าเดิม เขียนมากกว่าเดิม เข้าสังคมมากกว่าเดิม ประสานงานมากกว่าเดิม โอกาสความสำเร็จและเงินทองจะเพิ่มขึ้น ความสำเร็จจะสูงขึ้นนะคะ ดาวการเงินยังคงเป็นมหาอุดอยู่ในเดือนนี้ ในเรือนพันธุ ทำให้แอดมินประเมินเหมือนเดิมอ่ะ มันจะต้องมีตุลคนใดคนหนึ่งขายที่ได้ ได้รับมรดก ถูกหวยอะไรสักอย่างคือที่แบบคนในบ้านหยิบให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือได้มรดกจากพ่อแม่ ซึ่งมันเยอะนะคะ หรือว่าไปทำธุรกิจบางอย่างอะไรต่อเนื่องมาแล้วแบบ เฮ้ยมันดี มันรวยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรที่ดินจัดสรรอาคารทำงานธนาคารอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเกี่ยวกับเรื่องของไฟแนนซ์อันนี้ได้นะคะ ส่วนคนที่ไม่มีมรดกพกห่อไม่ได้มีพ่อแม่ให้ล่ะ หรือไม่ได้รับโชคลาภล่ะแอดมินค่ะ ตรงนี้ตั้งใจฟัง มันต้องเหนื่อยยากแน่นอนนะคะ มันต้องเหนื่อยยากเพราะเดี๋ยวพฤหัสมันจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนอริ แต่ตอนเดือนมีนาเนี่ยมันจะเริ่มเห็นแววว่าจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบจริงจังแหละ ตอนนี้คุณจะไม่ล้มเหลวสำหรับการเริ่มต้นใหม่แล้ว ไม่เหมือนปีที่แล้วที่ดาวราหูเข้า มันจะทำแล้วก็รู้สึกไม่อยากทำ หรือว่าทำแล้วมันผิดหวังอยู่ตลอดเวลา ปีนี้ไม่เหมือนอย่างนั้นนะคะ พอมีนาราหูเข้ามันจะเป็นอีกเรื่องนึงเลย ทีนี้ราหูเนี่ยเหมือนแอดมินบอกอะเข้าสู่ภพเรือนที่มันจะมีคนประคับประคอง แล้วสุดท้ายมันไปตกอยู่ในเรือนพันธุแน่นอนว่าสิ่งที่คุณคิดจะทำตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมาหรือว่าวางแผนมาตั้งนานแล้วและเริ่มทำในเดือนมีนาคมเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จและมั่นคงด้วยนะคะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราไปฟังในการแบบแยกแยะดาวเป็นรายเดือนกันสำหรับเดือนเมษายนนะคะ เรื่องบ้านยังอยู่เหมือนเดิม และจะอยู่ยาวๆอย่างเงี้ยตลอดปีที่พระราหูอย่างนี้คุณยังอยากได้ ถ้าคุณอยากได้บ้านได้รถคุณยังมีโอกาสสมหวังอยู่ ขายบ้านขายรถก็เช่นกัน บางคนได้แล้วบางคนยังไม่ได้นะคะ รอองศาดาวส่งถึง ดาวพฤหัสในเดือนนี้ขยับย้ายแล้วค่ะ เข้าสู่ภพเรือนอริ โอ้ ภพเรือนอริ หลายคนคงตกใจ แต่แอดมินจะบอกนะคะ พฤหัสก็คือพฤหัสนั่นแหละ เขาเป็นดาวศุภเคราะห์ ศุภเคราะห์ก็คือดาวฝ่ายดี และเป็นหัวหน้าดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นตรงนี้พฤหัสมาช่วยคุณ ปัดเป่า ดาวอริที่เป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงว่า คุณจะมีหนี้ก้อนใหญ่ หลายคนเอาแอดมันจะดียังไง ก็มันเป็นหนี้เพื่อความมั่นคงค่ะ ใครที่อยากได้บ้านได้รถคุณมีสิทธิ์ที่จะกู้ซื้อบ้านซื้อรถได้ในช่วงระยะเวลานี้ หรือกู้ไปทำอะไรก็ตามที่มันเกิดความมั่นคงในอนาคตของคุณ ปรากฏว่ากู้ได้กู้ง่ายด้วย สำหรับคนที่ทำเรื่องค้างคากันมานาน พอดาวพฤหัสย้ายอย่างนี้คุณมีเกณฑ์แน่นอนค่ะว่าคุณจะได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำร่วมกับคนอื่น ซื้อร่วมกับคนอื่นอาจจะเป็นซื้อกับครอบครัว ซื้อกับ คนที่คุณไว้วางใจ ซื้อกับคู่ครองคนรักนะคะ ยิ่งในช่วงปลายเดือนที่พระจันทร์เข้าสู่ภพอริ เอ่อ ภพปัตตานิ และกลุ่มร่วมกับพระราหูเนี่ย สองดาวเนี่ยเขาเป็นคู่เครดิต คู่สร้างหนี้สินนะคะ คู่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ ก็เรามาพูดถึงดาวพฤหัสบดีอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าการที่เขาอยู่ในลัคนาราศีมีนเนี่ย มียังมีประโยชน์ต่อชาวลัคนาราศีตุลอีกสองเด้งนะคะ ว่า พฤหัสบดีเนี่ย จะส่งกำลังหรือว่ามีแรงเอื้อมของดาวเข้าไปช่วยเหลือคุ้มครองในเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินของคุณด้วย คือเมื่อคุ้มครองในเรื่องนี้ในเดือนนี้ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่ชาวตุลจะเผชิญไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินที่ดินหนี้สินอะไรต่างๆ คลี่คลายคุยกันได้นะคะ ปลอดโปร่งด้วย เพียงแต่ว่าชาวตุลคุณเองจะต้องระมัดระวังความปรวนแปรในอารมณ์ของคุณสักหน่อย เพราะว่ามันมีดาวพระเกตุกุมร่วมกับดาวพฤหัสบดี คุณอาจจะขี้หงุดหงิด หรือว่าปรวนแปร เดี๋ยวตัดสินใจอย่างนั้น เดี๋ยวตัดสินใจอย่างนี้ หรือเกิดขึ้นได้ว่าคุณอาจจะมีอารมณ์ชอบนั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ไปทำบุญทำทาน หรือว่าช่วยเหลือคนนะคะ ก็ต้อง มีสติเพื่อที่จะดึงตัวเองไปในทางที่ดีมากกว่าทางที่อารมณ์ปรวนแปรสิ่งหนึ่งที่แอดมินอยากบอกชาวลัคนาราศีตุลในเดือนเมษายนก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้มานับตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปที่ดาวพระราหูเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิหรือว่าลัคนาราศีเมษเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องแลกมาด้วยการต่อสู้ มันจะต้องเหนื่อย มันจะต้องลุกขึ้นมาทำเหนื่อยก็ต้องไฟตาต่อตาฟันต่อฟันทุ่มไปสุดตัวเลยค่ะ อย่าท้อ ต้องไม่ถอยนะคะ ต้องไม่ถอดใจ แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังมันจะสำเร็จแน่นอน นั่นเพราะว่าตลอดหนึ่งปีนะคะ ที่ พระราหูย้าย พระพฤหัสบดีก็ย้ายเข้าไปสู่ภพเรือนอริเช่นกันเป็นเกษตราธิบดี เวลาคุณเจออุปสรรค คุณจะเจออุปสรรคที่ใหญ่มาก เวลาคุณเหนื่อย คุณจะเหนื่อยไม่ธรรมดา แต่ผลตอบแทนที่คุณได้รับ คุณจะหายเหนื่อยแน่นอน และความที่ดาวพฤหัสบดีเป็นอริในเรือนเกษตร เป็นอริ แล้วก็เป็นเกษตรในตัวเองเนี่ย คุณแก้ไขปัญหาทุกอย่างไปได้แน่นอนว่าไม่ว่ามันจะเหนื่อยยากลำบากและใหญ่โตเพียงใด แถมด้วยดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในภพอริตรงนี้บอกเลยว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นมันจะเบาบางและหายไปด้วยนะคะ อริที่อยู่ในภพอริยังหมายถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนที่เป็นศัตรูเราด้วย ไม่ว่าศัตรูคุณนั้นจะเยอะแค่ไหนคุณจะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดบอกเลยว่ามันคลี่คลาย ดาวเข้าสู่เรือนนี้นะคะ รบกี่ครั้งก็ชนะ ทั้งหลายทั้งปวงที่ทำมาทำนายมาให้ฟังทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะดีมากดีน้อยเสียมากเสียน้อยขึ้นอยู่กับดาวพื้นดวงของคุณด้วย และผลของการพยากรณ์เนี่ยมันยังต้องพ่วงไปในเรื่องของทักษาจรประจำปี ดาวใดเป็นกาลี ดาวใดเป็นสีจรของคุณ แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้ลองค้นหาแล้วนะคะ ดาวไหนนำโชค ดาวไหนเป็นดาวดับนั่นเอง เพื่อเป็นความรู้ว่าในปีเนี้ย ดาวไหนจะส่งผลดี ดาวไหนจะส่งผลร้าย เอาเป็นว่าแอดมินเอาใจช่วยชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ให้พบกับความสุขความเจริญ ตลอดปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก้าวข้ามอุปสรรคและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ฟังคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิป วันนี้มีเรื่องเล่าต่อไปนานๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ